สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันพุธ ที่ 22 มิถุนายน 2565 นะครับเรียกว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่ามีการปรับตัวลดลงนะเรียกว่าสอดคล้องกับทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นต่างประเทศหรือว่าตลาดสินทรัพย์เสี่ยงวันนี้ ต้องบอกเลยว่าแหมมีแรงขายออกมาแบบว่าเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะในส่วนของตลาดคริปโตเองต้องบอกเลยว่าโอ้โหวันนี้คริปโตถือว่าเป็นการปรับตัว ลงแบบว่าแรงนะครับตรงจุดนี้นะถือว่านักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงเฝ้าติดตามนะครับและรอฟังนายเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการแถลงนโยบายการเงินและภาวะเศรษฐกิจสหรัฐในรอบครึ่งปีแรกนะครับเรียกว่าเราคงจะได้เห็นมุมมองนะในวันพรุ่งนี้และวันถัดไปตรงจุดนี้ว่าทางด้านของประธานเฟดเองมี มุมมองอย่างไรตรงจุดนี้นะครับเรียกว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะดัชนีปิดที่ 1,560.02 จุดลดลง 14.50 จุดคิดเป็น 0.92% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 68,083.04 ล้านบาทนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือว่าเป็นการที่บอกแหมลงมาแตะตรงแนวรับกันเลยทีเดียวนะ 1,551 นะจุด42 จุดก็มี แรงเด้งกลับขึ้นมาในระยะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนาสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้ม ในวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าประธานเฟดออกมาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงในส่วนของครึ่งปีแรกตรงจุดนี้สักครู่ครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับวันนี้รายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้หุ้นบ้านเราลบกว่า 14 จุดเรียกว่าโอ้โหทุบพลังงานขยี้หุ้นแบงค์น่าดูเลยวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณกรภัทรครับ
ครับก็ต้องว่าตลาดเองก็ยังมีแรงกดดันนะครับจากภาพของตัวความเสี่ยงต่อ outflow นะครับวันนี้เราจะเห็นตัวการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของ อังกฤษนะครับตัวเลขเดือนพฤษภาคมเองเนี่ย 9.1% ระดับสูงสุดใหม่ในรอบ 40 ปีนะครับแล้วก็เป็นสัญญาณที่เร่งขึ้นก็ทำให้ตลาดเองกังวลภาพเดิมครับว่าเงินเฟ้อสหรัฐนะครับก็น่าจะออกมามีสัญญาณที่เร่งตัวนะครับแล้วก็กดดันในเรื่องตัวการดึงสภาพคล่องกลับต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ตัวแนวโน้มค่าเงินแล้วก็ความเสี่ยงต่อ outflow เนี่ยนะครับเป็นอะไรที่กดดันตลาดหุ้นไทยในวันนี้ครับผม
ครับผมนะเรียกว่าแนวโน้มในวันพรุ่งนี้นะจะเป็นอย่างไรครับคุณกรภัทรครับ
ตลาดนะครับน่าจะเริ่มมองนะครับประเด็นของถ้อยแถลงของเจอโรม พาวเวลค่ำคืนนี้นะครับว่าสัญญาณที่ส่งต่อสภาคองเกรสนะครับไล่แต่สภาบนไปสภาล่างเนี่ยจะส่งภาพไหนไปนะครับแล้วก็จะมีการพูดถึงนโยบายการเงินอย่างไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าตลาดเองค่อนข้างกังวลต่อความเสี่ยงที่อาจจะเกิดภาวะ recession ของสหรัฐนะครับแล้วก็กังวลในเรื่องตัวภาพการปรับนโยบายการเงินที่ดูเหมือนจะตามหลังเงินเฟ้ออยู่เยอะนะครับของธนาคารกลางสหรัฐพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สำคัญมากครับต้องตามดู wording ในการแถลงดีๆนะครับเพราะฉะนั้นตลาดวันพรุ่งนี้ก็ยังคงผันผวนครับเพราะว่าวันนี้วันพรุ่งนี้เป็นรอยต่อของการที่เจอโรม พาวเวลจะแถลงนะครับตลาดก็คงเหวี่ยงในกรอบ 1,565 1,572 จุดนะครับแนวรับ 1544 แล้วก็ 1530 ครับผม
15ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์ โบราเช่นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินเรียกว่ามาสรุปภาพรวมนะรวมถึงประเมินทิศทางแนวโน้มในวันพรุ่งนี้กันประแดมาถึงช่วงของ สี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างแม้ว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่าหุ้นในกลุ่มของพลังงานนะครับว่าถูกเทกระจาดนะหุ้นกลุ่มแบงก์ใหญ่ต้องบอกโอ้โหโดนขายกันแบบว่าสะบักสะบอมกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังมี4หุ้นสวิงโดยทีมข่าวของหุ้นไซต์ต้องบอกว่าแหมเป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับเริ่มจากสุดสวิงตัวแรกคือตัวของ GEL นะครับวันนี้ราคาหุ้น GL นะครับเรียกว่าถือว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าแหมเล่นกันแบบว่าดุเดือดกันเลยนะฮะตรงจุดนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันว่าวันพรุ่งนี้จะมีคงมีแรงเก็งกำไรเนี่ยเข้ามาต่อเนื่องหรือไม่นะครับตรงจุดนี้เรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นของ General Engineering หรือว่า GL เนี่ยปิดที่ 25 ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น 3 สตางค์คิดเป็น 13.64% นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่2นั่นคือตัวของ CM นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่3บาท92 ตังค์เพิ่มขึ้น 48 ตังค์คิดเป็น 13.95% ส่วนสวิงตัวที่3บอกเลยว่าโอ้โหวันนี้แบบว่ามาช่วงท้ายตลาดแบบว่าบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บกันเลยทีเดียวนะครับตัวของ Better World Green นะครับเรียกว่าวันนี้เล่นกันแบบว่าดุดันโวลุ่มเข้าแบบว่าทรัคไส้แตกในทีเดียวราคาหุ้นวันนี้ปิดที่1บาท7สตางค์เพิ่มขึ้น14สตางค์คิดเป็น 15.05% ส่วนสวิงตัวที่4นะเอเชียนนะครับหรือว่า ASIAN นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่18บาท50สตางค์เพิ่มขึ้น1บาท30สตางค์คิดเป็น 7.56% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงผมเชื่อว่านักลงทุนพอฟังแล้วก็ไปศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูเทคนิคดูแนวรับแนวต้านนะครับว่าเป็นอย่างไรพี่ใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการซื้อขาย4หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้ เมื่อในช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์กิมเองวันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับตัวแรกนี่คือตัวของ IVL นะครับราคาหุ้น IVL ต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า เริ่มฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ 47 บาท แนวรับถัดไปอยู่ที่ 45 บาทสำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ 49 บาท 75 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 52 บาทวันนี้ราคาหุ้นของ IVL ปิดที่ 48 บาท 25 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนสุดทรัพย์ตัวที่ 2 หรือเทคนิคสุดทรัพย์ตัวที่ 2 ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำเป็นตัวของปตท.สผ.นะครับโดยว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า เก็งกำไรจังหวะย่อตัวนะครับให้แนวรับที่ 155 บาท แนวรับไปที่ 150 บาทสำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ 163 บาท แนวต้านไปที่ 170 บาทวันนี้ราคาหุ้นของปตท.สผ.ปิดที่ 158 บาท ลดลง 5 บาทคิดเป็น 3.07% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม